สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Delta Force กันอีกครั้งนึงนะครับผมแหมห่างหายไปนานนะเกมนี้ พอดีว่ามันมีอัปเดตเข้ามาใหม่ไง ก็เลยจัดจัดซะหน่อย ไป ลุย
We'll always have a Sarah, you said, before picking up a gun and going to war. Once again, you've broken my heart, Amir. You used to hate those people. You resisted them for so long, just to end up fighting their war for them. Have you no morals? If your conscience is still intact, you'll get your ass back here before I'm forced to find a new father for our newborn baby.
มาวันนี้เราก็อยู่กันในด่านทะเลทรายนะครับ แล้วก็ปืนที่เราใช้วันนี้เป็นปืนใหม่ที่มีชื่อว่า MK4 ครับ จริงๆเราอยากจะเล่นด่านพีระมิดนะแต่ทะเลทรายใหม่แต่ว่าแม่งสุ่มมาเจอด่านนี้หวังเลือกด่านไม่ได้อย่างเซ็งเลย เฮ้ย เอามาปืนใหม่ปืนใหม่อุ้ยระยะไกลอาจจะไม่ค่อย work กับเบาอย่างเลย แต่ก็ได้อยู่ เฮ้ยอย่ายืนขวางเกะกะนี่ เฮ้ยโอ้ยเข้าหัวไปดิครับ มาดิครับให้มันรู้ซะมั่ง โอ้ย ฮิว เฮ้ย ชุบ ใครอะ <laughs> ใครล้มอยู่นี้ โอเค ชุบครับ แล้วก็เล็งหลังคา อุ้ยอุ้ยเยอะเยอะดีดูกัน มี sniper rifle ว่ะ ระยะไกลปืนนี้น่าจะไม่ work ครับ ชุบชุบเฮ้ย โอ้โหไอหมอนี่มาจากไหนเนี่ย โดนมีด <laughs> เฮ้ยหมอขอบคุณครับ เอาไป แมงวัน แมงวันไปแมงวัน โอ้โห ปืนเบาจัดเลยว่ะตั้งแต่ assist กู
Smoke barrage ready.
โอ้ยได้แต่ assist กระสุนหมดแล้วเนี่ยเปลืองกระสุน ไปครับ ยิงจนหมด หมดแบบไม่เหลือขี้ไปครับเพื่อระบุอะเราก็อย่าช้า ที่สูงนี้ไม่ควรขึ้นว่ะ อันตราย ควันดีวะการ sniper rifle เราค่อยดันไปครับจังหวะนี้ เหมือนทางซ้ายจะมีเอ้ยเหี้ยตกใจทีมแม่งแฟดรอก่อนใกล้สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วครับ รอ รอที่จะบุกจุดต่อไปนะ ไปเคลื่อนเคลื่อนทัพเอ้ยชุบจังหวะนี้เราชุบทีมดีกว่าจังหวะรอเคลื่อนทัพชุบทีมครับ ดีดีมาก หมดยังหมดนะ ไปครับเตรียมตัวครับอีกสี่สิบวิอีกสี่สิบวิถึงจะไปได้ครับ อืมโอเคไม่มีใครเจ็บเนาะ เตรียมตัวควันเลย อืม นำด้วยแมลง ไป แมลงเข้าไปก่อน อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบ ไม่ต้องชุบครับ เตรียมตัวอ้อมหลังอ้อมหลัง ใจเย็นนะ เฮ้ย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
โอเคดีลูก ขึ้นข้างบน เคลียร์ดาดฟ้า โอเค ไม่มีใคร ที่มาจากไหนหมดอะไม่มีเลย ดีจังเลย หลัง มาจากไหน แอบก่อนปล่อยแมงวันนี่หลบแมงวันครับ หลังเข่าปะจริงๆด้วย โดนก็ยังดี ชุบเหรอชุบเหรอ โอเคไม่ให้ชุบครับ จะมากันแล้ววะ จะมาเอ้ยกระสุนจะหมดต้องลง เข้าข้างใน
ป้องกันเป้าหมายบราโววัน
ดูดูก่อนโอ้ยแฟด
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
ชุบชุบ
The pain means you're still alive.
โอ้ผมชุบไม่ทันไวตรงนี้ตรงนี้โทษที อ่ะตรงนี้มีคนเจ็บครับชุบก่อน โอเคขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
You lucky ducky. Be careful next time.
พื้นที่ มีใครขึ้นตามมาปะ เสียงคนวิ่งอยู่ข้างในอ่ะ เสียงคนวิ่งอยู่ข้างในครับ แม่งเอ้ยเสียงคนวิ่งอยู่ข้างในวะไม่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 ปลอดภัย ว่าแล้วแม่งดัก โอเค เรียบร้อยครับ บีสองเพื่อเรายึดสำเร็จมา ช่วยกันได้ดีครับไปบุกต่อบุกต่อ มีใครเจ็บไหมเนี่ย ไม่ได้ทำหน้าที่หมอด้วยมีเพื่อนเราเจ็บอยู่นู้นไกลๆน่าจะโดนคนอื่นจุ๊บไปละไม่ทันแน่ๆแต่จังหวะนี้ครับไปครับอีกสี่สิบวิเอง วิ่งเลย ไม่มีใครชุบเพื่อนหน่อยเหรอโอ้ดูตีน่า ไม่มีใครชุบมาเลยวะ <laughs> เอาชุบแล้วนะ
ชนะเป็นของเราแล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวบุกต่อเนื่อง ใครอะ ปืนเพื่อนใช่ไหม ไม่ชุบ โอ้ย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 ติดไอ้เหี้ยติดต้นไม้ถอยถอยไม่ได้ <laughs> ถอยไปติดต้นไม้ต้นไม้ข้างหลัง เนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปยึดที่สองกันพักพวก เดี๋ยวเราออกไปดูซ้ายกับเมื่อกี้ทางซ้ายเหมือนจะมีคนเยอะ โอ้ยลูกหมดลูกหมด
นายอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
มีเพื่อนนะโอเคช่วยกันช่วยกัน ที่โล่งที่โล่งไม่ควรชุบ ตรงนี้ควันครับ มาดูทางนี้ ทางนี้เหมือนจะ ทางนู้นว่ะ เยอะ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 โอ้ยหลังเข้าอีเอ้ย สวยเลย เยี่ยมเลย ไป ใกล้สำเร็จแล้ว ออกไปทีสองต่อนะ
พวกเขาต้านไม่ไหวหรอก เราได้ยึดเป้าหมาย
โอเคไปทีสองครับเอ้ย ไปทีสองทีสอง ข้างหลังปะ ไม่ใช่เว้ย ควันเว้ยควันบัง ชุบมาชุบอ่ะไม่ทัน ไปทีสอง
ชนะอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
อย่างนี้ต้องเจอแมงวันครับ เอาไป เอาควันไปด้วยเดี๋ยวเรามาดักทางนี้ต่อ มีคนโดน เฮ้ย จบแล้วมั้ง น่าจะเป็นการน่าจะเป็น action สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย โอ้เพียบ
Strategic beacon ready to deploy.
สีลูกครับ ยิงไปเลยมันมี ยิงสุ่มไปเลย
Artillery barrage ready.
โดนแค่ตัวเดียววะ ดูหลังด้วยเอ้ยชุบเอ้ย ทีม ทีมเดียวกันนี่โอ้ย ไอทีสองยังไม่ได้วะ ฝั่งนู้นเหมือนคนจะเยอะเราไปไปไปดูทางนู้นบ้าง โอ้โห บาซูก้าเลยเลย หมอ เพื่อน เฮ้ยตรงนี้ชุบได้ โอเคดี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 
Спасибо.
ว่าเราใกล้ทำสำเร็จแล้วครับ เหมือนจะเป็นห้องนี้ป่ะห้องนี้คนเยอะป่ะแต่ชุบดิ
Quiet! I'll fix you up in no time.
ชุบต่อครับชุบต่อ โอเคตรงนี้มีคนเจ็บอีกโอเค ชุบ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 เลย ระเบิด
Barrage ready.
หมดยังโอ้ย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 ฮิว
Let's get a jolt in our veins!
มีอีก ยิงกดไปก่อน เอ้ยตีหนึ่ง ชิบหาย ตีหนึ่งครับตีหนึ่ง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  โอเคต้องกลับไปตีหนึ่งว่ะทุกคน ไป
นี่คือแนวป้องกันสุดท้ายของพวกเขาแล้ว
เข้าข้างหลังข้างหลังดิโอ้
Strategic beacon ready to deploy.
โอ้ยไม่ทัน ไป
ที่มั่นสุดท้ายของศัตรูแล้วยึดเขตให้ได้
ลุย โอ้ยควันเฮ้ย ควันควันควันเข้าเลย
นายอยู่แค่เอื้อมพวกเขาต้านไม่ไหวหรอก
ยัง น่าจะเคลียร์ครับ น่าจะเคลียร์แล้ว โอเคอยู่แถวไว้แหละ ศัตรูไปทีสองครับไปรีบไปรีบไปรีบไปโอ้ศัตรูน่าจะมาทางนี้ป่ะ
รับทราบ ปล่อยยานพาหนะในจุดที่กำหนด
ศัตรูไปทีสองแล้วมายึดทีสองคืน มามาชุบชุบชุบอยู่ ฮิว ข้างในป้อมมี เชี่ยไม่โดนเลย เอาไป เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวดูแป๊บ นะ
ปล่อย strategic beacon แล้ว
ข้างในป้อมนี้เคลียร์ยังวะ ไม่มีไม่น่ามีดูทางนี้ต่อ
เหลืออีกเป้าหมายเดียว ใกล้สำเร็จแล้ว
เฮ้ยไม่ตายวะ
เราได้ทำการยึดเป้าหมายชาลีทู
ดิว
ศัตรูกำลังจู่โจมเป้าหมายชาลีทู
ยิงกันหลบครับเอากระสุนหมดนะ เติมแป๊บ มีมีมี ไม่ชุบไม่ชุบ
รับทราบ artillery barrage กำลังมา
ใกล้ๆเลย ควันอีก แม่งเอ้ย
Strategic beacon ready to deploy.
ต้องดูหลังด้วยครับ ตรงนี้ควันไปก่อน ทีสองทีสองเอาทีสองก่อนเดี๋ยวเข้าไปทีหนึ่งตรงนี้ชุบต้องชุบต้องชุบ มา โอเค ใจเย็นครับใจเย็นเก็บของ
ชนะอย่างยิ่งใหญ่
เย่วู้ฮู้
ปฏิบัติการสำเร็จ
วู้
ทำได้ดีมากวันนี้
ไวจัดเอ้ยปืน MK4 ที่ก็ยิงมันดีนะ อืมเดี๋ยวมาดูผลประกอบการนี้นะครับวันนี้ มันมันมัน เป็นไงทีมที่ดีที่สุดครับทุกคน โอ้โหเฮีย จบที่เก้าวันนี้ ซัดไปสามสิบสอง kill นะ วันนี้เกมค่อนข้างไวครับ อืม ตายหก assist สามสิบเอ็ดนะ assist เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอ่อ ช่วยไปเก้าคนถ้าเป็นหมอ เออ ช่วยได้เก้าคนก็ยังดี ระเบิดรถศูนย์ครับ เราไม่ไม่มีอุปกรณ์ระเบิดหรือว่าบาตูก้าไง ส่วนธงก็ยี่สิบสองยึดธงยี่สิบสองอันสุดท้ายเก้าตามมันแหละ